ล่ารส milk นะครับ milk cocoa นะครับ มาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตพลังงานสูงนะครับรส milk and chocolate นะครับ จากประเทศเยอรมนีนะครับ ตัวนี้ Scho-Ka-Kola เป็นช็อกโกแลตพลังงานสูงนะครับรสนมช็อกโกแลตนะครับ เป็นช็อกโกแลตที่ใช้สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เป็นรสนมช็อกโกแลตจะเตียตาสีฟ้าแบบนี้นะครับตัวนี้มันจะ เรียกว่า มันจะ อร่อยนะครับอร่อยรสนม milk นะครับ Scho-Ka-Kola เนี่ยมันเป็นช็อกโกแลตที่ทำให้ มาสมัยสงครามโลกที่2นะครับ เยอรมันทหารเยอรมันใช้กินกันเวลาอยู่ในสนามรบนะครับ มันจะทำให้ร่างกายฮึดนะครับฮึด ได กอฟเฟินช็อกโกแลต นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตพลังงานสูงที่มีคาเฟอีนจำนวนมากนะครับ เพื่อใช้ในการกระตุ้นร่างกายนะครับ ซึ่งอาหารเยอรมันชอบทานในการสู้รบนะครับ ตัวนี้เป็นรส นมข้นหวานนะครับ จากเยอรมันนะครับ ประสิทธิภาพคาเฟอีนเนี่ยเท่ากับกินกาแฟ 5 แก้วนะครับ หรือ ยาบ้า1เม็ดหนึ่งครับ ช็อกโกแลตตัวนี้มีความเข้มข้นคือเป็นส่วนหนึ่งพวกนักบินเยอรมันชอบกินกันเวลาบิน ตอนดึกๆ สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เพื่อกระตุ้นร่างกายนะครับ แล้วก็ใช้ในสนามรบแนวหน้าทั้งรัสเซียและก็ทั้ง แนวหน้าด้านตะวันตกนะครับ แถวนอร์มังดีพวกนี้นะครับตัวนี้ ช็อกโกแลตตัวนี้จะถูกแจกจ่ายให้ลูกเรือเยอรมันและทหารเยอรมันนะครับ ในพื้นที่หิมะและหนาวเหน็บใช้กินเป็นอาหารนะครับ ใช้กินเป็นอาหารเพื่อเพิ่มพลังงานให้ตัวเองนะครับ ตัวนี้ ก็ ตรงเนี้ยมันจะมีขั้นต่ำนะครับเรามาดูเนี่ยมันจะบอกเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง พลังงานมีเท่าไหร่ 1,151 กิโลจูลนะครับ หรือว่า 276 แคลอรี่นะครับ Energy อยู่ที่ 2,302 กิโลจูลนะครับ ตัวนี้แล้วมันก็จะบอก ต่างๆเป็นภาษาเยอรมันนะครับ เพราะตัวนี้มาจากเยอรมันนะครับ คุณต้องแปลเป็นภาษาเยอรมันนะครับ ของจริงนะครับ ภาษาเยอรมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะแกะให้ท่านดูนะครับ เนี่ยมันจะฝามันจะเปิดอย่างนี้ ตรงเนี้ยเป็นฝาเปิดนะครับ สมมติว่าผมแกะนะครับ ตรงนี้มันจะมีที่แกะนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่เลย นี่ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็เปิดมาตรงนี้มันจะมีที่แกะแล้วก็เปิดหมุนนะหมุนตรงนี้นะครับหมุน นี่จะเป็นฝาอย่างนี้นะครับ มันจะมีโฟมฟองน้ำหุ้มนี่มันจะเป็นรสอย่างนี้นะครับอันนี้รสช็อกโกแลตนมมันจะมีทั้งหมด6ชิ้นและ2ชั้นนะครับ2ชั้น2ชั้นเป็นอย่างนี้นะครับมันมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับ อร่อยนะครับอร่อย ก็อาหารเยอรมันใช้ทานกัน รสชาติมันแตกต่างโกโก้ดัก นะครับ โกโก้ดักนี่มันจะขมนะครับขมแต่เนี่ยเป็นรสนมหวานนะครับทำให้กินแล้วอร่อยนะครับเวลาหิวเนี่ยคุณลองทานเนี่ยพลังงานมันจะขึ้นปี๊ดแบบเวลาหิวแล้วง่วงอ่ะเราง่วงแล้วเราทั้งหิวและง่วงอ่ะเรากินไปปุ๊บ พลังงานมันจะขึ้นปี๊ดเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นช็อกโกแลตพลังงานสูงที่ทำให้คุณกินแล้วคุณมีพลังสมองนะครับทำให้คุณนอนคุณอยากนอนดึกๆเนี่ยคุณกินตัวนี้1ชิ้นนะครับ1ชิ้นเนี่ยเท่ากับกินกาแฟ5แก้วนะครับตัวนี้ แล้วคุณจะฮึดขึ้นมานะครับฮึดขึ้นมาเลยนะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูนะครับประมาณนี้นะครับ น่ากินนะครับตัวนี้ โอเคครับก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ครับ Scho-Ka-Kola รส milk นะครับ milk cocoa Scho-Ka-Kola รส milk โกโก้นะครับ